สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนมาตรการเยียวยาโควิด -19 เพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาท ลงทะเบียนแล้วไม่ผ่าน อย่าลืมร้องทุกข์เราไม่ทิ้งกัน ทำผ่านศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด และศูนย์ดำรงธรรมอำเภอนะครับ โดยมีเจ้าหน้าที่คลังเป็นคนรับเรื่อง รวมถึงผ่านธนาคาร 3 แห่งของรัฐได้แก่ ออมสิน ธกส.และกรุงไทย โดยเริ่มทำผ่านศูนย์ดำรงธรรมตั้งแต่วันนี้จนถึง 29 พฤษภาคมนี้นะครับ หลังจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ในช่วงเดือนมีนาคม 63 ที่ผ่านมาทำให้หลายภาคส่วนได้รับผลกระทบ โดยรัฐบาลได้ส่งมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคมที่ต้องหยุดงานชั่วคราว ซึ่งจะได้รับเงินสนับสนุนรายละ 5,000 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือนนั้น และต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.raomaithingkan.com ล่าสุดนี้นะครับ เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้ว แต่ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียน เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน และยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้ นอกจากนี้กระทรวงการคลังยังได้เพิ่มช่องทางการร้องทุกข์เราไม่ทิ้งกันสำหรับประชาชนที่มีปัญหาในการลงทะเบียน โดยช่องทางที่จะเปิดรับร้องทุกข์นั้นได้แก่ สาขาของธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ได้ทั่วประเทศ และเวลาวันที่ 18 พฤษภาคม ถึง 29 พฤษภาคม 2563 รวมถึงศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด และศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 29 พฤษภาคม 2563 โดยมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานคลังจังหวัด ร่วมให้ข้อมูลคำปรึกษา จำแนกประเด็นปัญหาต่างๆ แล้วรวบรวมนำส่งกระทรวงการคลังเป็นรายสัปดาห์ เพื่อหามาตรการช่วยเหลือต่อไปสำหรับท่านที่ลงทะเบียนมาตรการเยียวยาโควิด -19 นั้นลงทะเบียนแล้วไม่ผ่านต้องรีบเลยนะครับ ไม่งั้นจะอดและหมดสิทธิ์ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ